ชนบทค่ะบ้านนอกบ้านนอกญี่ปุ่นค่ะ สวนนี้แต่สวนออบรอบ เขาก็ ปูยา เขาปุ่นทั้งนาก็มีแต่สวนจะงาม นี่ค่ะ เพิ่นว่าสิเศร้าเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดเศร้าบ่ได้เพราะหยัง เป็นประเพณีเวลาอันหมากไม้ออกก็ส่งไปยายพี่ยายน้อง ขายแดอหย่างแน่ก็เลยเฮ็ดทำว่าเฮ็ดก็ยังก็ อะไรนี่ล่ะ ประมาณนี้แหละเนาะคุณชาย ดอกไม้ก็จะบาน งามคักๆ คลองน้ำก็แห้งเลยนี่คลอง บ้านเขาจังบ่ท่วมน้ำจังบ่ท่วมเขามีคลองตลอด ขับวนไปวนมาได้นี่จ้ะอยากได้คลิป ย่างเอา10 นาทีได้ย่างไปกลับแต่ยายดอกว่าย่างมันไง อยากได้พุ่นน่ะ นี่แหละจ้า ชนบทดีๆบ้านยายดอกบ้านนอกบ้านนอก อีน่ะกะมองว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าอันนี้เราก็สิใจร้ายเราแพงเราเฮ็ดนี่สิแม่นหยังก็ หมีมือสัตว์มันลักกินผักเรา วันนี้ก็มีแต่สวนอากลากอากเลยพุ่นน่ะ พุ่นไป วนสามรอบแล้วเมื่อบ้านเถอะ
戻ってくるか。
もういいよ。帰る。ありがとう。
ネットあるからね、見れる。
もういいよ。ほら。そんくらい。ชมบรรยากาศนะคะบรรยากาศ ที่ได้ใจยายดอกก็อยู่โอ้ยถ้าอันถ้าแม่นวางอาทิตย์แล้วงามชมพู่บดเมือง เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้มาเก็บผักป่าอ่างปลาเอ็ม ย่างพี่น้องพุ่นน่ะ มันเป็นความสุขและสดชื่น โอเคค่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ แต่ว่าฟูจิมื้อนี้บ่ให้เบิ่งบ่เปิดซ้ำนี่เนาะค่ะ I love you bye bye กิ้ง。